บรรยากาศที่ลานประกาศผลคึกคักมากเลยนะครับเต็มไปด้วยเหล่าบรรดานักเรียนที่มานอน รอดูผลอย่างตื่นเต้น
กว่าผลจะรู้ก็พรุ่งนี้จะตื่นเต้นอะไรกันนักหนาเนี่ย
โอ้โหยนี่แกไม่ตื่นเต้นเลยนะไอ้ปิ๊ก เฮ้ย แม่
ได้
มาดูไอ้ปิ๊กสิมันยังไม่ได้นอนเลยตาดำคล้ำเหมือนกับหมีแพนด้าไงแม่
ปิ๊กเอ้ยแม่บอกแล้วลูกว่าอย่าเครียดอย่าเครียด
เฮ้ย อุ้ยแม่หมี
เฮ้ย ปิ๊กเป็นไรอะ
เป็นมะเร็งมั้ง
มะเร็งอ่ะพ่อไม่กลัวหรอกปิ๊ก พ่อกลัวมายิงปิ๊ก
ปิ้ว
พ่ออ่ะไม่รับมุกเลยอ่ะ ปิ๊กก็แค่อยากให้พ่อทำใจไว้ก่อนอ่ะเผื่อปิ๊กเอ็นไม่ติดอ่ะ
อย่าคิดมากเลยลูกนะ <laughs> พ่อทำใจได้ตั้งแต่แกยังเรียนป.3 อยู่นะลูก
พ่อ
ใช่ปิ๊ก อย่าคิดมากเลยปิ๊กเอ้ย แม่ยังคิดเหมือนพ่อเลย
แม่
แม่ล้อเล่น อ๋อยังไงยังไงแล้วก็ทำเต็มที่อยู่แล้วนะลูกนะ
เนี่ยปิ๊กเอ็นไม่ติดอ่ะ แม่กับพ่อจะรักปิ๊กอยู่เปล่าอ่ะ
โหยก็รักอยู่แล้วเพราะพ่อกับแม่เนี่ยเขาไม่ได้คาดหวังในตัวปิ๊กหรอก
แป้ง เดี๋ยวเจอกัน
อ้าวกี่โมงแล้วลูก
พ่อ
เนี่ยปิ๊ก
โอ้ยปัญญาอ่อนนะ ว่าทั้งโลกเลย
ใช่สิแม่ปัญญาเก๋
ว่าใคร
ไม่รู้นอนดีกว่า
เดี๋ยว
นอนดีกว่า
เนี่ยวันเลยเอาเหรอ
แก่
มา
โอ้ย ชาวบ้านเมียติดหัว